Today we're gonna play phonics game. A.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โปรแกรม Phonics ของโรงเรียน Mandanusorn Trat ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้อ่านและนักเขียนที่มีความมั่นใจ และสามารถก้าวข้ามความกลัวด้านการออกเสียงภาษาอังกฤษ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคำว่า Phonics กันก่อนนะคะ
Again.
Phonics คืออะไร Phonics ก็คือวิธีการเรียนอ่าน เขียน ออกเสียงภาษาอังกฤษ โดยใช้หลักการถอดรหัสเสียง และการผสมเสียงตัวอักษร A ถึง Z ทั้ง ยี่สิบหก ตัว ซึ่งผู้เรียนจะต้องเข้าใจเสียงของตัวอักษรต่างๆ ที่มีทั้งหมด สี่สิบสี่ เสียง และออกเสียงตัวเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง จึงจะสามารถผสมเสียงออกมาเป็นคำได้
All right, follow me. R. R. Ace. Race.
Word families. One more time, word families.
ทำไมโรงเรียน Mandanusorn จึงนำ Phonics มาใช้ในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพราะ Phonics เป็นเครื่องมือที่นักเรียนจะนำมาใช้ในการถอดรหัสคำ ทำให้การอ่านเป็นกระบวนการที่เข้าใจได้ง่ายและสนุกยิ่งขึ้น
How about this one? How about this letter? And this one?
และยังเป็นการวางรากฐานที่สำคัญสำหรับความคล่องแคล่วและความเข้าใจในการอ่านภาษาอังกฤษ
B. A. How about this one? Together with egg.
ซึ่งจะช่วยให้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงและเขียนได้อย่างถูกต้อง สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ
Okay.
วิธีการสอน Phonics ของโรงเรียน Mandanusorn เริ่มจากการให้นักเรียนออกเสียงพื้นฐานเบื้องต้น A ถึง Z ให้ถูกต้องก่อน
Oh, no, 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 no. One by one. Who can tell the sound? Stand up, read. What sound? What letter? Very good.
แก้ปัญหาในการออกเสียงที่ไม่ถูกต้อง จากนั้นค่อยๆผสมคำทีละคำ โดยจัดเป็นกลุ่มคำที่ออกเสียงคล้ายกัน และเพิ่มความเข้มข้นขึ้น โดยการผสมสระและพยัญชนะมากขึ้น ฝึกจนเกิดทักษะ มีการทดสอบจนมั่นใจว่า นักเรียนออกเสียงได้อย่างถูกต้อง จึงค่อยพัฒนาไปสู่ขั้นที่สูงขึ้นต่อไป
She put on her cap. She got her on her
ประโยชน์ที่ได้จากการสอน Phonics ในโรงเรียน Mandanusorn นักเรียนมีทักษะและความชำนาญในการฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาอังกฤษ ช่วยในการเรียนรู้คำศัพท์ที่หลากหลายมากขึ้น
Red, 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 bed, wet.
ส่งเสริมความสามารถด้านการอ่านอย่างถูกต้องและมีความคล่องแคล่วในการอ่าน มีความเข้าใจในสิ่งที่อ่าน สามารถนำมาใช้สื่อสารในชีวิตประจำวันได้
It was good, thanks. I had a lot of homework to do. How about you?
I have a busy day too. I woke up early for class.
และยังเป็นการวางรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษตลอดชีวิต
Same here.
Hello, I'm Van der Ng. I'm a former student of Mandanusorn School, Trat. Now I'm currently studying in Bellflower High School, California, U S A. ถ้าพูดถึง Phonics Phonics เป็นวิชาที่ช่วยผมอย่างมากในการเรียนต่างประเทศ เนื่องจากผมต้องอ่านศัพท์ใหม่ๆ ซึ่งเราสามารถใช้ Phonics ในการช่วยสะกดได้ และอีกอย่างหนึ่งคือการฟัง เราสามารถฟังสำเนียงของฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติพูดได้ดีมากขึ้น เนื่องจากเรารู้ว่าสำเนียงมันเป็นยังไง และคำไหนออกเสียงแบบไหน
กระเพาะอาหาร เอ๊ะกระเพาะอาหารภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ
Stomach.
สะกดพร้อมกันสิ
O S T M A M Stomach.
เป้าหมายหลักของการสอนภาษาอังกฤษด้วยโปรแกรม Phonics ก็คือ ต้องการให้นักเรียนทุกคนในโรงเรียนมารดานุสรณ์ตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีพื้นฐานและทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง ชัดเจน สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะในด้านการอ่าน เขียน ฟัง หรือพูดภาษาอังกฤษ อีกหนึ่งเป้าหมายก็คือ บุคลากรครูทุกคนของโรงเรียนมารดานุสรณ์ก็ต้องมีทักษะและความชำนาญเช่นเดียวกัน เพื่อที่จะสามารถแนะนำและช่วยเหลือนักเรียนที่ตนเองดูแลได้ และก้าวไปพร้อมกันทั้งโรงเรียน ก้าวจากทักษะพื้นฐานไปสู่ทักษะชีวิตที่สูงขึ้น ด้วยการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนมารดานุสรณ์ขอขอบคุณที่ให้เกียรตินำเสนอการสอน Phonics หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ